สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็ มาพูดมาไกด์รายดวงชะตานะครับประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นี่นะครับธาตุประจำตัวก็คือธาตุน้ำมักเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับพวกกามารมณ์นะครับการดื่มการกิน นะครับเป็นคนที่รักสวยรักงามชอบแต่งเนื้อแต่งตัว นะครับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่พูดตรงๆ แต่จิตใจดีนะครับเข้าอกเข้าใจคนรอบข้างเข้าอกเข้าใจคนอื่นใครได้พูดได้คุยแล้วก็รู้สึกสบายอกสบายใจ รู้สึกสนุกสนานนะครับเพราะคนวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่ตลก นะครับเป็นคนเฮฮา นะครับ เกลียดใครไม่ชอบใครก็ดูง่ายๆมักแสดงออกทางสีหน้าท่าทาง ตอนใจดีอารมณ์ดีมีน้ำใจก็เหมือนกับแม่พระมาโปรดตอนโกรธก็เป็นฟืนเป็นไฟเหมือนกับแม่พระเช่นเดียวกันแต่เป็นแม่พระเพลิงนะครับอันนี้คือลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันศุกร์ก็จะประมาณนี้ซึ่งดวงในด้านแรกที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับก็คือดวงในด้านของการเงินนะของคนที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 เนี่ยนะครับ ท่านจะมีรายได้มีเงินเข้ามานะหาคนที่เกิดวันศุกร์ไม่ว่าจะมาในรูปแบบเงินไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ก็จะมีเข้ามาแบบต่อเนื่องนะครับตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการการบริหารจัดการเงินการลงทุนของท่านถือว่าจะส่งผลในทางที่ดีให้ได้รับผลตอบแทนให้ได้รับผลกำไรเพิ่มขึ้น นอกจากนี้คนที่ทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะครับก็จะมีเงินเก็บมีเงินฝาก หรือเริ่มต้นมีเงินเก็บเงินฝากในช่วงเดือนนี้ นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเงินเก็บเงินฝากก็จะเริ่มต้นมีเงินเก็บเงินฝากในช่วงเดือนนี้ นอกจากนี้ในด้านโชคลาภของคนที่เกิดวัน ศุกร์นี้นะครับ ก็จะมีโชคลาภทางด้านการเงินนะครับมีรายได้เข้ามาแบบฟุกๆแบบที่ท่านก็ไม่รู้ตัวว่าจะได้มามีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่จะถูกรางวัล ไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับซึ่ง ก็ถือว่าการเงินและโชคลาภของคนที่เกิดวันศุกร์นี้นะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ทั้งสองด้านนี้นะครับ ซึ่งก็ จะได้มากได้น้อยเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับบุญที่ทำกรรมที่ก่อ ที่สะสมมาของแต่ละคนแต่ละท่านบางคนได้มากบางคนได้น้อยนะครับแต่ก็ถือว่าดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับด้านการเงินและโชคลาภ ต่อมาด้านที่2นะครับที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือดวงการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ ก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้การงาน นะครับการทำงานที่มีหุ้นส่วนมีคู่สัญญาหรือการทำงานเป็นทีม นะมันจะส่งผลดีกับคนที่เกิดวันศุกร์นะ และนอกจากนี้ยังมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของหน้าที่การงานหรือคนที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ก็มีครูบาอาจารย์คอยช่วยเหลือคอยส่งเสริม นะครับคอยดูแลเป็นพิเศษและในช่วงนี้ถึงแม้ว่าการงานของท่านอาชีพของท่านการลงทุนการทำธุรกิจส่วนตัวโครงการโปรเจกต์ต่างๆที่ท่านทำนะมันจะมีคู่แข่งคู่ขัดแย้งมายื่นข้อเสนอเยอะแยะมากมาย หรือเป็นคู่แข่งที่ทำธุรกิจเดียวกันกับท่านหรือเป็นธุรกิจที่ต้องมีการประมูลมีการแข่งขันคนที่เกิดวันศุกร์นะครับก็มักจะชนะเสมอถึงแม้ว่าคู่แข่ง ของท่านจะมีอิทธิพลมีบารมีมากสักเพียงใด นะก็สู้คนที่เกิดวันศุกร์ไม่ได้ ส่วนคนที่หางานหรือต้องการเปลี่ยนแปลงงานก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่หรือเริ่มต้นงานใหม่ในเดือนนี้และนอกจากนี้คนที่ไปสอบรับราชการหรือสอบเข้าทำงานในหน่วยงานในองค์กรของรัฐเอกชนนี่นะครับก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้รับบรรจุหรือสอบผ่าน หรือคนที่เกิดวันศุกร์นะครับอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆของหน่วยงานขององค์กร หรืออาจจะได้ทำงานพิเศษ หรือมีรายได้พิเศษเข้ามาในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็คือดวงในเรื่องของการงานของท่านก็จะประมาณนี้นะครับของคนที่เกิดวันศุกร์ สุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็นดวงในเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในเดือนนี้ก็ถือว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีชีวิตมีชีวามีความหวานในชีวิตคู่ในชีวิตรักจนคนอื่นอิจฉาตาร้อนกันเลยทีเดียว คนที่มีคู่แล้วมีคนรักแล้ว นะครับอาจจะแยกย้ายกันอยู่หรือเลิกลากันไปก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่เขาจะมาขอคืนดีขอปรับทำความเข้าใจนี่นะครับ และในเรื่องความรักในช่วงนี้อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเจ้านาย ที่เป็นผู้ชายมาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของความรักหรือเป็นเฒ่าแก่ไปสู่ขอไปมั่นหมายสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงาน ก็ถือว่าความรักในเดือนนี้ของคนที่เกิดวันศุกร์นี่นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากนะ อันนี้คือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปเนี่ยนะครับของคนที่เกิดวันศุกร์ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นดวงชะตานะครับการเงินการงานความรักโดยภาพรวม นะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอให้รับชมอย่างมีสติก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นดังใจคิดเป็นดังใจปรารถนาในสิ่งที่ท่านคิดในสิ่งที่ท่านทำ เฮงเฮงรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ